สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออมปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพรานกระต่ายเป็นต้นแบบสำนักงานสีเขียว ที่ขับเคลื่อนภารกิจเพื่อดูแลชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ล่าสุดนะคะ ได้ส่งมอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือรถยนต์ EV ให้กับคนในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ พร้อมกับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้ใช้งานในสำนักงานค่ะ
นายอุดมศักดิ์เต็มวงผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และนายจักรีกิจบัญชา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มบริหารธุรกิจ บริษัท PEA ENCOM International จำกัด ร่วมเป็นประธานในพิธีส่งมอบระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคา จุดบริการ EV Charging Station ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพรานกระต่าย จังหวัดพิษณุโลก พร้อมทั้งได้ส่งมอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV Car ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำกระต่ายทอง ได้นำไปใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมของชุมชนต่อไป
ใน PEA พรานกระต่ายเนี่ยก็เป็นต้นแบบนะครับว่าที่จะช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจว่าพลังงานสะอาดที่เราจะนำมาใช้เนี่ยมีประโยชน์ต่อชุมชนอย่างไร มีการลดมลภาวะด้วยนะครับ แล้วก็ สนับสนุนการใช้ EV เนี่ยเพื่อเป็นต้นแบบ ให้ชุมชนได้มีเกิดความมั่นใจในการใช้รถ EV ในอนาคตต่อไปครับ
การส่งมอบระบบโซลาร์เซลล์ขนาด 5.4 กิโลวัตต์ และรถยนต์ EV ในครั้งนี้ เป็นการดำเนินการต่อเนื่องตามแผนธุรกิจ PEA พรานกระต่ายสร้างไม้ให้รัก ซึ่งในระยะแรกได้นำต้นไม้เศษกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้แนวสายไฟฟ้า แนวการก่อสร้างปรับปรุงระบบไฟฟ้า มาจัดทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นจานออร์แกนิก ถ่านอัดแท่ง ปุ๋ยอินทรีย์ ของใช้ในครัวเรือน เพื่อสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชน ตามแนวคิดแผนธุรกิจเพื่อชุมชน รวมทั้งนำวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้งาน มาผลิตเป็นสิ่งประดิษฐ์ของใช้ในสำนักงาน ส่วนแผนระยะต่อไปจะดำเนินโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด และจะขยายผลการดำเนินแผนธุรกิจในลักษณะเดียวกับพรานกระต่าย ให้ครบทุกภูมิภาคอีกด้วย
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นับเป็นอีกหนึ่งภารกิจในด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ที่ PEA ดำเนินการควบคู่ไปกับภารกิจหลัก ในการให้บริการจ่ายไฟฟ้าให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออมปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ